สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่มีสอนนะครับ อาจารย์เปียกก็ขอ พูดคุยโอกาสแนะนำแนะแนวกับ ผู้ที่สนใจนะครับ <coughs> อยากมีอาชีพ ติดตัว สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ไม่เสี่ยงนะเอาภาคเหนือหรือว่า ใครก็อยากมาเรียน ก็อยากแนะแนวนิดนึงนะครับว่า ช่วงนี้เป็นรุ่นที่2ของ อำเภอท่าปลานะครับ หลักสูตรขออนุญาตนี้ออกเนาะ หลักสูตรเสาร์อาทิตย์หายใจโล่งนะ ก็หลักสูตรเสาร์อาทิตย์นะครับ เรียน2เดือน ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น นะครับ ในการเรียนทฤษฎีที่ร้านนะครับ เรียนในร้านที่ผมอยู่ที่อำเภอท่าปลานี่แหละ ร้านกรรไกรคู่วินเทจนะครับ ก็ การเรียน การสอนของผมจะมีตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ พื้นฐานตั้งแต่สำหรับคนที่ใหม่ๆเลยนะ คนที่ยังไม่มีอะไรเลย ก็สามารถเรียนได้ หรือว่าคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ อยากมาเพิ่มเติมนะครับ เทคนิคอะไรต่างๆ หรือว่าเพิ่มความชำนาญในการเรียน อาจารย์เปียกก็มีให้หมดนะครับ ไม่ว่าทรงพื้นฐานหรือว่าทรงแฟชั่น ก็ไม่มีกั๊กให้หมดเลย นะครับ รุ่นนี้ก็เปิดรับสมัครอยู่จะเรียนอีกทีก็วันที่28 เดือนนี้ครับ 28 สิงหาคม 2564 เป็นรุ่น2 รุ่นที่1นี่จบไปแล้วนะครับ จบไปแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังกลับมาทบทวนกันได้อยู่อีก นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เก่งนะครับ แล้วก็ถามว่าถ้าใครอยากมาเรียนนะครับ เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ผมไม่ได้สอนนะ ครับ ID Line สอบถามได้นะครับ ถามโดยตรงเลยนะครับ สอบถามได้เลยส่วนตัวได้เลยครับ สำหรับการเรียนนะครับ เรียน2เดือน 16 วันหรือว่า 80 ชั่วโมง ช่วงนี้ใบวุฒิบัตรหรือว่าประกาศนียบัตรช่วงนี้ ยังทำออกให้ยังไม่ได้นะครับ ผมก็ยังติดต่อหน่วยงานอยู่นะครับ ก็เอาไว้อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ นะ ค่าเรียนนะครับ คิดราคาแบบถูกมากๆ 6,500 บาท 2 เดือนนะครับ 6,500 บาท ย้ำนะ 6,500 แล้วได้อะไรบ้าง 1ละครับ เอาแค่เครื่องมือนี่ครับปัตเตอร์เลียนตัวนี้ครับพร้อมรับฟันให้เลยนะครับของซุนเมยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ซุนเมย รุ่น 808A โมเดลตัวเนี้ยแรงมาก ผมก็ใช้นี้อยู่นะครับ ที่แรกผมจะใช้อีกตัวที่แพงๆยี่ห้อท้องตลาดที่แพงๆที่สุดเจ้าตลาดเขา ผมไม่เอาเลย ผมใช้มาเปลี่ยนเป็นฟันเฟสของเขาคุ้มมากเลย แต่ว่าสำหรับมือใหม่ยังไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้สำหรับตัว นี้ไปก่อนนะครับเนี่ยเขาจะมาพร้อมเบอร์รองฟันรองให้ครบทุกตัวเลยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ การใช้งานนี่จับง่ายมากนะครับ ถนัดมือมากๆเลยตัวนี้นะครับสำหรับ ตัวนี้ให้1ตัว นะครับในรวมทั้งหมดเลยนะครับที่ทั้งการเรียนด้วยนะครับ1ตัว และอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวกันขอบตัวเล็กตัวนี้นะครับอันนี้ของ ยี่ห้อ VGR นะครับตัวนี้ VGR รุ่น 085 V085 นะครับตัวนี้พร้อมรับคมนะครับแต่งฟันเรียบร้อยทุกตัวนะครับทั้งปัตเตอร์เลียนตัวนี้และตัวเล็กเนี่ย เสียงจะนิ่มมากแล้วก็กันเวลากันขอบนี่จะ สุดยอดครับตัวนี้เนี่ย แล้วก็แบตอึดไม่ต้องกลัวนะครับนี่ให้ไปด้วยนะ และอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น กรรไกรของสวอนครับเนี่ยรุ่นนี้7นิ้วเลยนะครับแต่เลทอย่างดีไม่ต้องรับนะครับเนี่ยตัวเนี้ยคู่นี้เลยเนี่ยทั้งคู่เลย ทั้งฟันปลาทั้งตัวตัดทั้งหมดเลยอันนี้คือให้หมด นะครับให้ในหลักสูตรเลย นะครับคุณจ่ายเงินปุ๊บคุณเอากลับบ้านเลยเป็นของตัวเองเลยไปฝึกที่บ้านที่อะไรได้หมดเลยนะครับ3ตัวหลักๆนี้ก็ให้ที่เหลือก็จะเป็นพวกชุดมีดโกน ด้ามมีดโกนใบมีดโกนสันมีดโกนให้ครบเซตนะครับรวมทั้งใบมีดโกนให้ไปอีกแถมให้อีก หวีเล็กหวีใหญ่หวีซอย แปรงแข็งแปรงกระดูก แปรงอ่อนกระปุกแป้งพวกนี้ให้หมดมีหมดนะครับผ้าคลุมซอยกิ๊บหนีบผม กระบอกฉีดน้ำ คือง่ายๆคือมาในตัวนะครับมาเรียนได้เลย นะครับอุปกรณ์ผมให้หมดนะครับความรู้ไม่กัก อยาก บอกว่าการเรียนการสอนของผมนะครับสำหรับคนที่เคยเรียนด้วยนะครับก็อยากให้มาคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับว่าเรียนแล้วได้อะไรไปบ้าง อาจารย์เปี๊ยกเป็นยังไงเงี้ยนะครับรบกวนด้วย นะครับซึ่งยิ่ง ยุค โควิดช่วงนี้เนาะน่ากลัว นะครับ คนเราทำงานมันไม่แน่นอนนะครับอาชีพตัวเองที่ทำงานมาถามว่ารายได้เยอะอยู่จากเคยได้เยอะแล้วมาเจอวิกฤตอย่างเงี้ยหายไปเลยก็มีนะเป็นศูนย์ไปเลยนะครับแต่ความรู้ช่างตัดผมเนี่ยผมบอกว่าถามว่ายากหรือง่าย มันก็ไม่ยากมันก็ไม่ง่ายแต่ผมบอกว่าตอนที่เรียนถามว่ายากมากๆก่อนที่จะตัดเป็นอย่างตัวเองนะตัวผมนะ ตอนที่ผมตัดก่อนที่จะเป็นถามว่ายาก ยากครับ ยากมาก แต่พอถามว่าตอนนี้ผมเป็นช่างมาเกือบ30 ปีเนี่ย ให้ผมไปตัดให้มันแหว่ง ตัดให้ผมแหว่งนะครับตัดให้แหว่งเลยนะตัดแบบให้ไม่เป็นอ่ะ ยากกว่าตอนเรียนที่จะเป็นอีก นึกออกไหมหมายความว่าเป็นแล้วกลับไปทำให้ไม่เป็น ยากกว่า เพราะฉะนั้นอาชีพนี้มันจะติดตัวของเราไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับคุณสามารถไปแบ่งปันใครก็ได้ ลูกหลานใครที่อยากเรียนอยากมีอาชีพติดตัวแบ่งปันได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมสูตรของผมเนี่ยไม่มีอะไรครับมีแต่ พยายามแค่นั้นเองครับแล้วก็ให้เวลากับมันเยอะๆไม่ใช่ว่าเห็นแล้วเห็นเขาตัดกันแล้วมันง่ายนะนู่นนี่มันความรู้สึกมาตัดสินไม่ได้ครับทุกอย่าง อาชีพทุกอาชีพมันต้องผ่านการเรียนรู้มาหมด นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจจะมาเรียนนะครับ ID Line นะครับ 083 063 0545 โดยตรงเลยนะครับ ถามที่ ID Line ได้เลยนะครับ 6,500 บาทครับ ของถูกมีจริงครับ และดีด้วย การันตีครับ แล้วพบกันครับ 28 สิงหาคมครับผม สวัสดีครับ